Work, work, work.
Vad var din första ord när du var bebis?
Djurgården.
Nej, alltså på riktigt.
Jag har ingen aning, Bella. Jag får fråga min farmor.
Vad var min första ord?
Min farmor.
Va?
Pappa.
Va?
Ja.
Blev du glad? Blev mamma glad?
หนูนาวันนี้หนูนาจะไปไหนคะ
หนูจะไปมินิตำรวจ
<laughs> อะไรนะ สถา
สถา
นี
นี
ตำรวจ
ตำรวจ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเอาอีกทีค่ะ หนูนาจะไปไหนคะ
หนูจะไปสถานีตำรวจค่ะ
น่ารักจังลูกสาว เก่ง แล้วไปโรงเรียนวันที่เท่าไหร่คะ
สองห้า
วันที่สองห้า ป้าขับรถเก่งไหมคะ รัดเข็มขัดไหมนะ รัด รัดค่ะใช่ไหมโอเคค่ะ ใครทำให้คะ ใครทำให้หนูคะ
ไม่รู้
พี่ฟ้า หรือยายบัวเอายายบัว พูดดังๆหน่อยค่ะยายบัวทำให้ค่ะ
พี่บัว
โอ๊ยป๊าป๊าขับรถเวียนหัวจังเลยเนาะเอ้ย
ไปเอาไปเอาป๊าป๊าเพราะว่าป๊าป๊าไม่เป็น
อะไรนะ
ไปเอามาตำรวจไปเอาป๊าป๊า
โอ้ย
เพราะว่าป๊าป๊าขับรถไม่เป็น
อืม
ป๊าป๊าขับรถเป็น
อืม แล้วที่สวีเดนกับเมืองไทยป๊าป๊าขับ ที่ไหนนิ่มกว่ากันที่สวีเดนนิ่มหรือว่าที่เมืองไทยนิ่มกว่า
นี่
นิ่ม
เมืองไทย
เมืองไทยอ่าที่สวีเดนทำไมคะพ่อขับรถ
ไม่
เวียนหัวเหรอ
ไม่ แต่ว่าสองอัน
อืม อืม สองอันหมายถึง เมืองไทยกับสวีเดน
เพราะว่านี่มันมีอีก traffic แล้วป๊าป๊าก็ไปนิ่ม
อ๋อ
แต่ว่าที่สวีเดนมันไม่มีเยอะ traffic
อืม พูดอังกฤษ
เหมือนที่
อืม
เหมือนที่เมืองไทย
อืม Can you explain thing right?
แต่ว่าอย่าไปเอาป๊าป๊า
อืม
จริงๆ
โอเคค่ะ น้องจะบอกว่าที่สวีเดนจะขับไม่นิ่ม ที่เมืองไทย
แต่ขับนิ่มแต่ว่าหนูรู้ว่าเพราะว่ามันมี traffic นี่ที่เมืองไทยป๊าป๊าก็ไปนิ่มแต่ว่าที่สวีเดนมันไม่มีเยอะ traffic เหมือนที่เมืองไทยแล้วป๊าป๊าก็
ขับรถไม่นิ่ม
ขับรถนิ่มด้วย
โอเค ขับรถนิ่มด้วย อืม
And we will go do work permit.
โอ้ยเอามือปิดปากหน่อยโอ้ย
Work permit for me after Bangkok då, eller?
อ๋อ คิดถึงสวีเดนไหมคะ คิดถึงสวีเดนไหมคะ อืม คิดถึงแล้วต้องทำยังไง คิดถึงแล้วก็อยู่เมืองไทยกับแม่เลย ใช่ไหม
แล้ว
อืมเดี๋ยวน้องหนูนา ไปก่อนนะคะ น้องหนูนาจะถึงสถานีตำรวจแล้วค่ะ เอาปิดปากหน่อยคนสวย โอ้ยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย